สวัสดีครับ ผมเป็นประธาน ภายใต้ชื่อทีม UTK ก็วันนี้จาก สาม วันที่แล้วเราก็ฝ่าฟันอะไรกันมาก็เยอะ จนถึงวันสุดท้ายนะครับ ตอนวันนี้ก็วิ่ง Endurance เป็นวันสุดท้ายแล้วก็บรรยากาศของพวกเราก็คึกคืนครับ แล้วทุกคนก็มีกำลังใจที่ดีใจที่ได้ต่อสู้กันมานะครับ ส่วนตัวผมก็ ถามความรู้สึกก็ภาคภูมิใจครับที่ต่อสู้กันมา ก็คือเราทำกันมาประมาณ เก้า เดือนครับกว่าจะได้รถคันนี้มา ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยครับ แต่มันแต่การเหนื่อยของเรามันสอนคนมากกว่า นะฮะ ต่อไปครับเจอกับสมาชิกชมรมนะครับ
ว่าไทยใหญ่หน่อยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เปล่าเขาแบบเขาแค่
แข่งจบแล้ว
เอานี่เครื่องใหม่โตต้าได้สปอนเซอร์พี่
ด้านนู้นเลยฮะ
ไม่เคยให้ใคร
แค่นี้ครับ
เรา เราไม่ได้เหลือนะครับแต่เราเหนือกว่าครับผม
นักแข่งนักแข่ง
โอเคครับ เห็นความทุ่มเทของเพื่อนๆ ก็ ฮึดเหมือนกันนะครับ
keyword เลย
หมดแรงเหมือนกัน แต่ก็
keyword กู
เห็นแววตาของเพื่อนๆแบกความหวังของเพื่อนๆมาครับทำได้แล้วครับสำเร็จแล้ว
สุดยอดอ่ะ ฮีโร่อ่ะฮีโร่
โอ้ยน้ำลายน้ำลายน้ำลายโอ้ยมันปล่อยแล้ว
สิบเอ็ดรอบสุดท้าย
เรียกว่าทีมเวิร์ค
สิบเอ็ดรอบสุดท้ายอ่ะ
ไม่เรียกฮีโร่
เห็นเห็นรอบที่เจ็ดเดี๋ยวน้ำน้ำตาจะไหลมันแรง เห็นรอบสิบนี่กำลังใจมาโอ้โหเห็นรอบสิบได้แบบ เดี๋ยวรถ The Hulk กัน The Hulk
เออาร์
เออาร์อยู่รอด ไม่ขาด
นี่เราอยู่คนอยู่เบื้องหลัง
อ๋อบอดี้ครับถ้าผมไม่ทำผมไม่จบครับ
กลับมากลับมาครับกลับ
มาหน่อย
กลับผมผมมือจอพจนานุกรมฮะ
จอดทั้งคันเลยครับในคันนี้ครับผม
จอด
หลัดเป็นพุทธหลัด
ไม่เสียแรงที่วิ่งมาสามวันครับ
คนคนเข็นครับ คนนี้คนเข็นรถประจำทีมครับ